เพลิงไหม้กระทรวงเกษตรโฆษกแจงอย่าโยงการเมือง เพลิงไหม้กระทรวงเกษตรโฆษกแจงอย่าโยงการเมืองธรรมนัส ชัยยาเข้าสำรวจพื้นที่ใช้กรมชลเป็นที่ทำงานชั่วคราว นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมืองกล่าวถึงกรณีเหตุเพลิงไหม้ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าตรวจพื้นที่จุดเกิดเหตุเพลิงไหม้โดยได้รับการอนุญาตจากกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อเข้าไปเก็บของงอและสำรวจความเสียหายตลอดจนดูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเพื่อวางแผนในการปรับปรุงหลังจากที่กองพิสูจน์หลักฐานได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเป็นที่เสร็จสิ้น แล้ว เบื้องต้นพบความเสียหายบริเวณห้องครัวได้รับความเสียหายหนักสุดและคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นจุดต้นเพลิงเนื่องจากบริเวณจุดนี้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมากและยังมีร่องรอยการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นสันนิษฐานว่าต้นเพลิงจากห้องครัวทำให้เปลวไฟได้ลุกลามติดผ้าม่านวอลเปอร์ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้เปลวไฟทวีความรุนแรงและได้รับความเสียหายอย่างหนักซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการว่าการสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจพื้นที่ทันทีเพื่อสำรวจความเสียหายและวางแผนปรับปรุงห้องใหม่ทั้งโซนเพื่อซ่อมแซมทั้งโครงสร้างพื้นเพดานใหม่ทั้งหมด เพื่อความปลอดภัยและให้ใช้พื้นที่กรมชลประทานเป็นที่ทำงานชั่วคราวในระหว่างรอการปรับปรุงพื้นที่ ขณะที่รมช.ชัยยากล่าวว่าสิ่งของภายในห้องทำงานของตนไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดทุกอย่างอยู่ครบตามปกติมีเพียงแค่พื้นชุ่มฉ่ำเปียกน้ำเนื่องจากเจ้าหน้าที่ใช้น้ำฉีดสกัดเพลิงตอนเกิดเหตุจึงกลายเป็นน้ำท่วมขังอยู่ในห้องวันนี้ตนมาดูห้องจึงได้นำของที่สำคัญและเอกสารในการทำงานออกมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อในพื้นที่ทำงานชั่วคราวที่กรมชลประทานและยืนยันว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติหน้าที่ยังคงเดินหน้าทำงานต่อตามปกติส่วนกรณีที่สสพรรคก้าวไกลออกมาเรียกร้องให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดโฆษกเกษตรกล่าวว่า อยู่ในดุลพินิจของทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้รวบรวมเอกสารข้อมูลไว้หมดแล้วซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายตามประจักษ์พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเน้นย้ำไม่ควรเอาประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความสับสนซึ่งในการทำสำนวนคดีของทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงการทำงานของงอเจ้าหน้าที่หรือการสร้างภาวะความกดดันใดๆกับผู้ปฏิบัติงานตามกฎหมายทั้งนี้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บชิ้นส่วนเป็นสายไฟในที่เกิดเหตุซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นต้นเหตุของการเกิดเพ ลิงไหม้ในครั้งนี้ซึ่งต้องรอสรุปผลของกองพิสูจน์หลักฐานต่อไป กระทรวงเกษตรยุคธรรมนัสข้าราชการต้องโปร่งใสระวังจะโดนเกลือจิ้มเกลือ โฆษกเกษตรแจงกระทรวงเกษตรยุคธรรมนัสข้าราชการต้องโปร่งใสไม่กลัวเกลือเป็นหนอนย้อนระวังจะโดนเกลือจิ้มเกลือ นางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฝ่ายการเมืองกล่าวถึงกรณีมีการกล่าวอ้างว่าภายในกระทรวงเกษตรมีเกลือเป็นหนอนส่งข้อมูลปมทุจริตนั้นยืนยันว่าทุกอย่างมีกระบวนการในการตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงไม่กลัวเกลือเป็นหนอนแต่ระวังจะย้อนกลับเป็นเกลือจิ้มเกลือหากให้ข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเป็นการกลั่นแกล้งเพื่อประโยชน์ส่วนตนหรือไม่และพร้อมดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดเนื่องจากกระทรวงเกษตรเป็นสถานที่ราชการประชาชนทุกคนสามารถเดินทางมาที่นี่ได้ตามปกติเช่นเดียวกันกับกลุ่มม ออฟต่างๆเดินทางมาอยู่หน้ากระทรวงเกษตรกินนอนเป็นประจำและเข้ามาใช้บริการห้องน้ำภายในตัวอาคารใช้เป็นที่หลบฝนบางครั้งบางคราวในทุกยุคทุกสมัยจึงยากที่จะจำได้หมดว่าในแต่ละวันรัฐมนตรีแต่ละท่านพบเจอใครบ้างซึ่งกระทรวงเกษตรเป็นหน่วยงานราชการที่รับเอาทุกปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรในหลายด้านมาช่วยเหลือและแก้ไขเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจะมีทั้งกลุ่มผู้เรียกร้องและกลุ่มผู้มาร้องเรียนสามารถมายื่นเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆได้ตามปกติซึ่งนโยบายของกระทรวงเกษตรในยุคของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านยึดมั่นในแนวทางการบริหารราชการด้วยความโปร่งใสเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินที่ยึดมั่นในการบริหารราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสมีความเป็นธรรมาภิบาล Good Governance ส่วนรูปคดีมีความคืบหน้ามีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ชัดมากขึ้นเน้นย้ำให้ความเป็นธรรมกับทุกคนซึ่งเป็นหน้าที่ของขบวนการยุติธรรมที่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ดังนั้นขอให้ประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านเชื่อมั่นในการบริหารงานของกระทรวงเกษตรที่ผู้บริหารในระดับนโยบายได้สั่งการและกำชับให้ข้าราชการในสังกัดของกระทรวงยึดโยงผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นที่ตั้งอย่าไปให้ความสำคัญกับขบวนการบ่อนทำลายชื่อเสียงของกระทรวงเกษตรและบั่นทอนขวัญกำลังใจของข้าราชการในกระทรวงที่มุ่งมั่นทำงานเพื่อตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ